Gold spot จ่อทะลุ สองพัน ดอลลาร์ ทองคำไทยแตะ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท หลังอิสราเอลยังเดินหน้าโจมตีกลุ่มฮามาส สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ Gold Around dot com G O L D A R O U N D วันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ เรามาพบกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์รวมถึงประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยกันก่อนเลยก็ยังคงสร้างสถิติใหม่ต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขึ้นไปแตะที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาขณะที่ราคาทองรูปพรรณก็ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสูงมากเลยนะครับ ขณะที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาราคาอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท ราคาที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท คิดจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดห้าหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทจุดสี่สิบสี่ สตางค์ ภาพรวมทั้งสัปดาห์ราคาทองคำไทยที่ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาทองคำไทยยังได้แรงหนุนจากราคา gold spot ที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ วันศุกร์ไปจ่อแตะ สองพัน ดอลลาร์ อีกทั้งเงินบาทก็ยังอ่อนค่านะครับ มาเคลื่อนไหวแถว สามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ เรามาดูภาพรวมราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมา สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคมนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบแปด ดอลลาร์ ทำให้นับตั้งแต่อิสราเอลโจมตีกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ราคา gold spot เพิ่มขึ้นมาแล้วร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ราคา gold spot ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ก่อนที่จะอ่อนตัวมาปิดสัปดาห์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ยังดำเนินต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่อิสราเอลได้ตอบโต้กลุ่มฮามาสที่โจมตีเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้อิสราเอลได้ออกปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอีก สิบเอ็ด ราย พร้อมประกาศว่าจะเพิ่มการโจมตีในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาด้วยนะครับ โดยเรียกร้องให้ประชาชนในฉนวนกาซาอพยพลงไปทางตอนใต้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าขบวนรถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมชุดแรกขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จำนวน ยี่สิบ คันที่เต็มไปด้วยยารักษาโรคเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารกระป๋องในปริมาณจำกัดนะครับ ได้เดินทางข้ามผ่านจุดพรมแดนระหว่างอียิปต์กับกาซาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะครับ แต่ว่าปริมาณสินค้าเนี่ยที่เข้าไปก็คิดเป็นสัดส่วนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ยรายวันนะครับที่นำเข้าสินค้าฉนวนกาซาก่อนที่จะมีการโจมตีขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นสัดส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับความต้องการ โดยมีรายงานว่าหลังจากที่เกิดเหตุอิสราเอลปิดล้อมฉนวนกาซากว่า สอง อาทิตย์นะครับทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่พั พันสามร้อย รายนะครับแล้วก็ประชาชนกว่าหนึ่งล้านคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นนะครับทางนี้เราคงยังต้องติดตามความคืบหน้าการสู้รบอย่างใกล้ชิดเลยนะครับนอกจากนั้นราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากการออกมากล่าวของนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดที่บอกว่าในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบถัดไปวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมและก็หนึ่งพฤศจิกายนมีโอกาสที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับแต่ก็ระบุว่ามีสัญญาณบ่งชี้การชะลอตัวของเงินเฟ้อนะครับแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะตัดสินใจว่าการชะลอตัวดังกล่าวจะดำเนินการจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับและก็เฟดแต่ยังคงมุ่งมั่นต่อพันธกรณีในการควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่เป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้นักวิเคราะห์อาวุโสของ เอฟ เอ็กซ์ Pro ได้ออกมาเตือนว่าการที่ราคาทองคำได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่ามีความยั่งยืนนะครับพร้อมระบุว่าราคาทองคำกำลังเพิ่มขึ้นตามกระแสข่าวเท่านั้นและก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเร็วๆนี้เพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยอยู่ใกล้กับโซน overbought มากเกินไปนะครับทำให้เสี่ยงที่ราคาจะปรับลดลงเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเช่นอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรก็ยังอยู่ระดับสูงนะครับแล้วก็เงินดอลลาร์ก็ยังมีแนวโน้มของการแข็งค่าอยู่ทั้งนี้หากจะมองถึงการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับที่ทำให้ราคาพุ่งแรงเมื่อรอบที่แล้วนะครับจากนั้นไม่นานราคาก็ปรับลงแรงนะครับไปต่ำกว่าจุดที่เริ่มต้นก่อนการเกิดสงครามด้วยซ้ำไปนะครับทั้งนี้ในสัปดาห์นี้แม้ว่านักลงทุนจะจับตาความคืบหน้าการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแต่ก็ต้องให้จับตารายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญด้วยนะครับโดยในฝั่งสหรัฐจะมีตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อหรือว่า พี ซี อี ในวันศุกร์นี้นะครับแล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามในคืนวันพฤหัสซึ่งคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวได้ดีนะครับและก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเพิ่มสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ สิบหก ปีทีเดียวนะครับนอกจากนั้นยังต้องจับตานโยบายการเงินของธนาคารทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารแห่งแคนาดาธนาคารของยุโรปก็จะประกาศผลการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงินในสัปดาห์หน้าด้วยซึ่งอาจทำให้ราคาทองคำ spot เนี่ยมีความผันผวนได้เช่นกันนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับหรือว่าราคา gold spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังจากที่ราคาได้ทะลุผ่านเส้น trend line กลับมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับแล้วก็ราคาทองคำในประเทศก็ได้แตะจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่เช่นเดียวกันนะครับสัปดาห์นี้ต้องลุ้นกันว่าราคา gold spot จะผ่านโซนแนวต้าน สองพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่หรือว่าจะปรับฐานลงมาก่อนนะครับโดยมีตัวเลขเศรษฐกิจจากทางสหรัฐและก็สถานการณ์ในตะวันออกกลางให้ติดตามกันต่อนะครับโดยเล่งหงให้โซนแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ตามลำดับนะครับทางนี้หากราคาเลือกที่จะปรับฐานลงมาก่อนก็ให้รอจังหวะกลับตัวแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้ออีกครั้งนะครับเพื่อ follow trend นะครับไม่แนะนำให้ขายสวนนะครับหากไม่มี position ซื้ออยู่ในมือนะครับส่วนโซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงสองพัน ดอลลาร์นะครับหากทะลุผ่านขึ้นมาได้ก็มีโอกาสไปต่อยาวๆนะครับโดยมองว่าโซนถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ แล้วก็ สองพันหกสิบ ดอลลาร์นะครับโดยภาพรวมสำหรับใครที่อยู่ฝั่งซื้อก็ยังสามารถทำกำไรต่อได้อีกนะครับแต่แนะนำให้ระวังการ overtrade ในช่วงนี้นะครับแล้วก็เลือกใช้ volume ให้เหมาะสมกับเงินที่มีอยู่เนื่องจากราคาทองคำมีกรอบการบวกลบค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับรวมถึงระมัดระวังในการเทรดสวนเทรนที่ค่อนข้างจะอันตรายด้วยหากไม่ชำนาญนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับรอดูกันว่าทาง Shining Gold จะมองถึงสถานการณ์ตะวันออกกลางเรื่องภาพรวมการลงทุนของทองคำอย่างไรบ้างพรุ่งนี้ก็มาคอยติดตามกันได้แล้วครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่ GoldAround หยิบยกมาฝากก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ